โอ้โหอยู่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 โอ้โห โอ้ พี่น้อง ปลาเต็มเลยเค้กมันครับ ปลาท่านตุ้ยครับพี่น้องอ้วนๆเลยครับปอดโอ้สูงมือสูงมือ โอ้ โอ้ใส่สวยครับใส่สวย โอ้พี่น้อง ใส่งามๆอีกแต้มหนึ่งครับ สวัสดีครับผมพันเต่าหากินเราสูงครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุบองสุบอนกันแล้วกันครับสวัสดีไปทาง เอฟ ซี ทาง ช่อง YouTube หากินเราทุ่งทางแฟนเพจหากินเราทุ่งน้ำในกันแล้วกันครับผม วันนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดโฟมเหยื่อหอยเชอรี่คือเก่าครับ พอกันอยู่หมายอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธร คือเก่าครับพี่น้อง วันนี้มาลงทางหมายต้นตาลครับ มาแก้มือมือนั้นนะครับมือไฟก้อนฝุ่นที่ผมมา ใส่ประมาณหาสิบดังที่ว่าได้ปลาสี่แต้มนะครับ วันนี้เลยมาแก้มือไว้ครับ น้ำอยากลงไปหลายเติบแล้วพี่น้อง ครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับไปใส่เบ็ดกันเลยครับผม ลงมาทางนี้ไม้น้ำกำลังพอดีเลยครับพี่น้อง ย้อนลงไปเลยครับ อืมครับพันไว้แบบนี้ครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ เบิ่งสภาพไม้ครับ ไม้สวยเลยครับพี่น้อง นี่ ไม้ใส่อ้าวนี่แหละครับพี่น้องนี่ คาดว่ามีตัวแน่นอนครับเสียงปลาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีอยู่ เอารอลุ้นรอติดตามมันครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดให้เสร็จให้แล้วกันครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม หลังจากที่เฮาใส่ทิ้งไว้ประมาณ จะครึ่งชั่วโมงนะครับนั่งเศร้าเรียนเศร้าเมื่อยแล้วก็ ลงมายามครับพี่น้องเอาไว้โดนมาเลยครับ เพราะว่าปลามันกินเบ็ดนี่มันตุยไว้ครับ มัน ขึ้นหายใจไปมันก็คือเบ็ดขั้นนะครับพี่น้อง เอาครับไปลุ้นเลยครับหลังแรกมีอาการแล้วครับ พี่น้อง หลังนี้ครับ เบิ้งครับ สายเบ็ดตึงเลยครับพี่น้อง รุ่นครับรุ่น โอ้สายตึงเปียเลยครับ พันเงินแท้ ใช่หรอ ใช่หรอ พี่ ดึงมาพี่ พี่ พี่ดึงมาพี่อู้อู้อู้ฉากมือฉากมือ อู้อู้อยู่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 อู้อู้ อู้ น้อง ปอเต็มเลยเค้กมันครับ ปอท่านตุ้ยครับพี่น้องอ้วนๆเลยครับปอด เสียงงามเลยครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ขออยากเก็บปลาก่อนครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง ยางมาเห็นโฟมมันดินครับ สายตึงๆอยู่ครับ รุ่นครับพี่น้องรุ่น ใส่ดอก โอ้โหพันโอ้โหโอ้สูงมือสูงมือ โอ้ โอ้ใส่สวยครับใส่สวย โอ้พี่น้อง ใส่งามๆอีกแต้มหนึ่งครับ กินลึกครับเขาตัดอย่างเดียวครับ นี่เชือกเขา สีเขียวครับ เนี่ยไม่ค่อยเห็นมันเป็นสีเขียว ตัดเลยเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ เก็บปีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้เขาก็กู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มานเลยครับพี่น้อง ได้ปลา ข้อสองแต้มคูโรนะครับก็พ่อได้ต้มอยู่นะครับ แต่ว่าอันผิดปกติแห้งครับปกติมันใส่เบ็ดหลายกว่านี้มันอาจจะได้หลายกว่านี้อยู่ ผมสันนิษฐานว่าอาจจะ มีคนช็อตปลาหรือยังนี่แหละครับมัน บ่กินเบ็ดเลยครับ ถ้าคนบ่ช็อตปลาปลามันจะกินดีกว่านี้อยู่ครับ ผมคาดว่าเลยครับ แต่บ่รู้ว่ามันเกิดจากอิหยังแต่ผมสงสัยครับ นี่ครับ ตอนนี้มันลอยตายเต็มเลยครับนี่ ก็ผมที่สงสัยนี่ครับ ตายหลายครับ อาจจะมีส่วนนะครับพี่น้อง มันเฮ็ดให้ปลาบ่กินเบ็ดครับ หมายนี้ถือว่าบ่ประสบความสำเร็จครับ เดี๋ยวสิ มื้อหน้าสิพาไปหมายใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้ พานเตานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพานเตาหากินเลาะทุ่งขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ